สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทย วันนี้เรามาต่อเรื่องคำพ้องนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหน้า 44 ข้อ 2 ให้นักเรียนอ่านกลอนต่อไปนี้ จากนั้นเขียนคำอ่านของคำที่ขีดเส้นใต้ แล้วศึกษาความหมายจากพจนานุกรม อ่านได้ไหมคะนักเรียน กระบวนหนึ่งตัวเขียนไม่เปลี่ยนแปลก แต่อ่านแยกสองความตามวิถี วัด วัด วัดอะไรคะ วัดเขมา หรือวัดเขมา โกรธ โกรธอะไรคะ โกรธเขมา หรือโกรธเขมา เพลา เพลาหรือเพลาคะ เอ๊ะ อ่านได้ไหมคะเนี่ย ยังอ่านไม่ได้นะคะ เพราะว่าทำไมคะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ความหมาย เพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูจะพักหน้านี้เอาไว้ก่อน แต่ก่อนที่เราจะไปหน้าต่อไป เรามาดึงคำที่เป็นคำพ้องออกมานะคะ ได้ทั้งหมด 4 ชุดนะคะ มีคำแรก เขมาหรือเขมา เพลาหรือเพลา เสลาหรือสลา หรือสลา หรือเสมาเหมือนกันนะคะ หรือเสมา เอ๊ะ เดี๋ยวเราไปหาความหมายกันค่ะ หน้า 45 คำที่ 1 สระเอขอไข่มอม้าสระอา อ่านว่าเขมา หมายถึงความสบายใจ ความพ้นภัย อีกคำนะคะ อ่านว่าเขมา เขมาหมายถึง โกรธเขมา เป็นชื่อเรียกต้นไม้ที่อยู่ใต้ดินหรือเหง้าและรากแห้งของไม้บางชนิด เพราะฉะนั้นสองคำนี้ วัดใช้คำว่าอะไรคะ วัดเขมานะคะ นักเรียนเอาคำว่าเขมาไปเขียนข้างบนเลยค่ะ ในหน้า 44 นะคะ เขียนเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเวลาอ่านเราจะได้อ่านได้ว่าวัดเขมา โกรธอะไรคะ โกรธเขมา เขียนตรงนี้ว่าเขมานะคะ ในข้อ2ก็คือเขมา เขียนเอาไว้เลยค่ะ เดี๋ยวจะได้มาตอบ ต่อ มาดูเลข 3 นะคะ เลข 3 สระเอพอพาน ลอลิงสระอา นะคะ พ้องรูป รูปเหมือนกันแต่เสียงไม่เหมือนกัน อ่านว่าเพลา เพลานะคะ หมายถึงแกนสำหรับให้ล้อหมุน ตรงกลางล้อเห็นปะเพลา ข้อ 4 อ่านว่าเพลา หมายถึงเวลา แล้วเรากลับไปดูนะคะ วัดเขมา โกดเขมา เพลานะคะ เขียนคำอ่านตรงนี้ไว้เลยค่ะว่าเพลา เขียนเอาไว้นะคะ ก็มี แต่ที่นี่ไปถึงท่า เวลาใช่ไหมคะ เวลาตอนเย็นก็คือเพลาเย็น เพลาเย็น เขียนคำอ่านกำกับไว้เลยค่ะ ต่อไปข้อ 5 นะคะคำที่ 5 กับ 6 5สระเอสอเสือลอลิงสระอาอ่านว่า เสลา หมายถึงภูเขาหิน อีกคำหนึ่งอ่านว่าสเหลา หมายถึง สวยงาม เกลี้ยงเกลา หรือเป็นต้นไม้นะคะ นี่คือดอกสเหลา เพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนไปดูตรงโจทย์จะเห็นบริบทของคำนะคะ ที่ริมเชิง อะไรคะ เสลาภูผาใหญ่ใช่ไหมคะ ล้วนกอไผ่ลำสล่าง สลาเห็น นักเรียนเขียนคำอ่านกำกับเอาไว้เลยค่ะ เขียนเลยนะ ข้อ 7สระเอสอเสือมอม้าสระอา อ่านว่าเสมา หมายถึง เครื่องหมายบอกอาณาเขตโบสถ์หรืออ่านว่าสเหมา หมายถึง พันธุ์พืชหรือเรียกหรือหญ้า ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ จากด้านบน หัดโบกปูน ใบ ใช้คำว่าอะไรคะ ก็ใช้คำว่าเสมาใช่ไหมคะ เขียนเสมาเอาไว้ด้านบนเลยนะคะ จะได้ไม่ลืม หัดโบกปูน ใบเสมากว่าจะเป็น หน้าโฮเตน ปลูกอะไรคะ ปลูกสเหมา ดูเพลาตา เขียนคำอ่านกำกับไว้เลยค่ะ ข้อ 7 ข้อ 8 ได้นะ นักเรียนย้อนไปหน้า 44 ค่ะ เขียนคำอ่านกำกับคำพ้องเอาไว้ทุกคำเลยนะคะ เดี๋ยวเวลาอ่านเราจะได้อ่านอย่างถูกต้อง เป็นกร8นะคะ แบ่งจังหวะวรรคตอนเลยค่ะ 1 วรรคมี 8 คำ แบ่งเป็น 3 2 3 นักเรียนขีดแบ่งจังหวะเอาไว้เลยค่ะ เรามาอ่านพร้อมกันเลย เริ่มนะคะ กระบวนหนึ่งตัวเขียนไม่เปลี่ยนแปลก แต่อ่านแยกสองความตามวิถี วัดเขมาโกดเขมาเผาก็มี แต่ที่นี่ไปถึงท่าเพลาเย็น ที่ริมเชิงเสลาภูผาใหญ่ ล้วนกอไผ่ลำสล่างสเหลาเห็น หัดโบกปูนใบเสมากว่าจะเป็น หน้าโฮเตนปลูกสเหมาดูเพลาตา ในหนังสือเรียนนะคะคำไหนอ่านยากคำไหนอ่านไม่ได้ หรือไม่รู้ความหมายนะคะ นักเรียนสามารถเอามาเขียนกำกับเอาไว้ได้นะคะ เขียนไปเลยค่ะหนังสือของเรานะคะ เวลากลับมาหาข้อมูลนักเรียนจะได้ทำไมคะ มีข้อมูลมีความรู้ให้เราดูด้วยนะคะ ข้อ 3 หน้า 45 ให้นักเรียนเลือกคำพ้องเสียงในวงเล็บเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อ 1 พระภิกษุออกบิณฑะ แต่เช้าตรู่ ให้คำว่าบาท บอาดอบาท บอาตอบาท บอาตรอก็บาท เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นคำพ้องอะไรคะ ออกเสียงเหมือนกัน บาท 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 เพราะฉะนั้นเป็นคำพ้องเสียงนะคะ ความหมายก็ไม่เหมือนกัน จะใช้คำไหนคะ บาทแรก บอาดอ หมายถึง บาดแผลที่ทำไมคะ แยกออกจากกัน ส่วนบอาตอ หมายถึง การตกไป นิยมใช้ประกอบกับคำอื่นนะคะ อย่างเช่นคำว่าอุกกาบาต หรือคำว่าอัศนีบาต อัศนีคือสายฟ้าใช่ไหมคะ สายฟ้าตกก็คือฟ้าผ่า เพราะฉะนั้นบาทหมายถึง การตกแห่งก้อนข้าว เพราะนั้นใช้กับคำไหนคะ บิณฑะ บาท ส่วนบาทบอใบไม้สระอาตอรอก็คือ บาทพระ ตามรูปข้างล่างนะคะ
ข้อ 2 คุณแม่ซื้อไม้อะไรคะ มาจากประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียนี่ได้ชื่อว่าเป็น แหล่งกำเนิดของเครื่องเทศนะคะ ที่มีกลิ่นฉุน ถ้าใครชอบก็จะว่ามันหอมนะคะ เขาให้คำว่าจันมา3จันเลยค่ะ จันจออะนอ หมายถึง ผลลูกจันนะคะ มีกลิ่นหอมของผลนะคะ อันนี้เอามารับประทานก็ได้ แต่ ทอรอกะลันนะคะ อันนี้หมายถึงดวงจันทร์นะคะ วันจันทร์นะคะ ส่วนทอนอกะลัน อันนี้หมายถึง ไม้จันทร์นะคะ ที่ลำต้นมีกลิ่นหอมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ซื้อไม้อะไรคะ มาจากประเทศอินเดีย เลือกตอบเลยค่ะ ข้อ 3 ผู้มีสุขภาพดีย่อมมีผิว ผิวยังไงคะ ผ่องใส ใช้พันธุ์ไหน อันนี้ในคำพ้องหนึ่งเราแปลความหมายไปแล้วนะคะ นักเรียนน่าจะตอบได้ เขียนสวยๆนะ หน้า 46 ข้อ 4 ให้นักเรียนแต่งประโยคโดยใช้คำที่กำหนด ตัวอย่างคำตอบนะคะ ข้อ 1 ช้อนส้อมกับซ่อมแซม สังเกต2คำนี้นะคะ จากแบบฝึกครั้งที่แล้ว ส่วนใหญ่จะเขียนผิด ช้อน ซ่อม ไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะ ซ่อมแซมก็ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ เพราะนั้น เขียนอย่างไรก็อ่านอย่างนั้นเหมือนเดิมนะคะ คำตอบ เมื่อพ่อซ่อมแซมรั้วบ้านเสร็จก็ไปหยิบช้อนส้อมมารับประทานอาหาร คำที่นักเรียนนำมาแต่งประโยคให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำนั้นด้วยนะคะ
จากตัวอย่างครูเขียนด้วยสีแดงใช่ไหมคะ แต่นักเรียนขีดเส้นใต้นะคะ 2เส้นเลยก็ได้ค่ะ จะได้เห็นชัดๆ ต่อไปข้อ2ให้คำว่าเสเพลกับคำว่าเพนมานะคะ แต่งได้เป็นเขาเลิกเสเพลและไปช่วยทำความสะอาดวัดหลังจากพระฉันเพลแล้วนะคะ ขีดเส้นใต้สีแดงด้วย ต่อไปข้อ3ลองค่ะ ลองแต่งเลยคำว่าน้ำไหลกับหลงไหลนะคะ น้ำไหลกับหลงไหล หลงไหลนี่คือทำไมคะ ชอบ เพ้อฝัน อยากไป พอใจใช่ไหมคะ เพราะนั้นคำไหนนะที่เกี่ยวกับน้ำไหลกับหลงไหล อาจจะทำไมคะ ไปเห็นน้ำตกนะคะ มีน้ำไหลเย็น นักเรียนก็แต่งไป ให้เกี่ยวกับสองคำนี้นะคะ เขียนสวยๆนะคะนักเรียน สรุปคำพ้องนะคะ พ้องคืออะไรคะ พ้องคือเหมือน ถ้ารูปเขียนเหมือนกันก็คือพ้องรูป ถ้าเสียงเหมือนกันก็คือพ้องเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นคำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกันแต่อ่านออกเสียงต่างกันและมีความหมายต่างกัน คำพ้องเสียงคือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันและมีความหมายต่างกัน นักเรียนเขียนสรุปเลยค่ะ เขียนสวยๆนะคะ ต่อไปหน้า 47 ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้อง นักเรียนใช้สีนะคะ วงกลมไปเลยค่ะ คิดให้ดีๆแล้วก็ตอบไปนะคะ ไม่ต้องกลัวผิด ข้อ 1 ถึงข้อ 5 ข้อใดสะกดคำได้ถูกต้อง ข้อ 1 กรมมน เวทมนต์ สวดมนต์ น้ำมนต์ พิจารณานะคะ อ่านตามไปเลยค่ะ ข้อ 2 บาทหลวง บาทวิถี บ่วงบาท บิณฑบาต ข้อ 3 รัชการ แผนการ กรการ ป้อมพระการ 4. คัดสรร สร้างสรรค์ สุขสันต์ เลือกสรร 5. สัดส่วน สัจจะ สัตว์เลี้ยง ซื่อสัตย์ ขอเน้นย้ำคำว่าสัตว์เลี้ยงกับคำว่าซื่อสัตย์นะคะ วอแหวนกลันหมายถึงสัตว์นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นยอยักษ์กลันต้องใช้กับใครคะ ความซื่อสัตย์ใช่ไหมคะ ข้อ 6 ถึงข้อ 10 บอกความหมายของคำที่ขีดเส้นใต้ในประโยค ข้อ 6 นะคะ ขีดเส้นใต้คำว่า ครุ หรือเราจะอ่านว่าอะไรคะคลุ อ่านได้สองแบบคือคะลุคะลุแปลว่าหนัก ครุแปลว่าอะไรคะ แปลว่าภาชนะใช่ไหมคะ สารแล้วก็เป็นลูกกลมๆยาวด้วยชัน พอเรารู้ความหมายปุ๊บ เราจะรู้แล้ว คนสมัยก่อนนิยมใช้อะไรคะ ตักน้ำจากบ่อมาใช้ นักเรียนเลือกคำตอบได้นะคะ จากภาพมีรูปครุนะคะ ให้ดูข้างๆด้วย ต่อไปข้อ7สระแอขอไข่มอม้าใช่ไหมคะถ้าอ่านว่าแขมคือกอหญ้าดอกหญ้าที่เอามาใช้ทำไม้กวาดอ่อนนะคะดูในภาพได้นะคะแต่ถ้าเกิดอ่านว่าขแมขแมแปลว่าเขมรนะคะเพราะฉะนั้นในข้อ8จะอ่านว่าอะไรดีก็ต้องดูอะไรคะดูบริบทข้างๆซ้ายขวาขึ้นว่าพงหญ้า ขึ้นรกที่ริมหนองน้ำเพราะฉะนั้นจะอ่านว่าขแมไหมไม่ใช่ก็ต้องอ่านว่าอะไรคะอ่านว่าแขมก็อ่านว่าข้อ7พงหญ้ากอแขมขึ้นรกที่ริมหนองน้ำเพราะฉะนั้นตอบว่าเป็นไม้ล้มลุกชนิดหนึ่ง ต่อไปข้อ8อ่านว่าอะไรคะสอเสือรอเรือสระอะ เอจะอ่านว่าสละหรืออ่านว่าสะคะ เราก็ต้องดูด้วยค่ะโรงแรม นี่คงจะไม่เกี่ยวกับสละแล้วต้องอ่านว่าอะไรคะต้องอ่านว่าสะใช่ไหมคะโรงแรมนี้มีสระขนาดใหญ่ไว้บริการลูกค้า ตอบว่าบึงบ่อน้ำหรือแอ่งขนาดใหญ่หรือว่าห้องอบไอน้ำคะ อะไรควรตัดก่อนเลยสระข้อ4ตัดไป อะไรคะ สระขนาดใหญ่ ตอบข้อ3แอ่งน้ำขนาดใหญ่นะคะ ข้อ9กรอีกรีหรืออ่านว่ากะรีคะ ถ้ากะรีแปลว่าช้างถ้ากรีก็คือส่วนแข็งๆที่อยู่บนหัวกุ้งนะคะคราวนี้เรามาดูบริบทของโจทย์เลยค่ะน้องร้องไห้เพราะถูกอะไรคะจะอ่านว่ากรีหรือกะรี แทงนิ้วมือ จะอ่านว่ากะรีได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะนั้นต้องตอบว่าต้องอ่านว่ากรี น้องร้องไห้เพราะถูกกรีแทงนิ้วมือ 1 ช้าง 2 หัว 3 โครงเหล็กแหลมที่หัวกุ้ง 4 เปลือก กุ้งส่วนหัว ตอบเลยค่ะ ต่อไปข้อ10ให้คำว่าปอปารอเรือแม่กาดกอไก่จะอ่านว่าปลักหรืออ่านว่าปลัก ใช่ไหมคะปะรักปะรักคือซากที่มันผุพังแล้วใช่ไหมคะส่วนปลักหมายถึง โคลนตมที่วัวควายทำไมคะเอาไว้นอนแช่ให้มันเย็นๆใจ ดูโจทย์เลยค่ะเขาพบเหรียญเก่าแก่อยู่ในกองซากอ่านว่าไงคะอ่านว่าซากอะไรคะซากปลักหักพังนะคะ เพราะนั้นคำว่าปลัก 1 หัก 2 เงิน 3 อิฐ 4 สิ่งก่อสร้างตอบว่า ตอบเลยค่ะ
อ่านทบทวนในสิ่งที่เราทำไปแล้วนะคะ ตรวจทานให้ดีๆ แล้วส่งมานะคะ เดี๋ยวคุณครูตรวจให้ แล้วพบกันใหม่ในเนื้อหาต่อไป สวัสดีค่ะ